เนี่ยข้างหน้าบอย2ตัวเลย
เจอแล้ว ข้างหน้าผมก็มีวะฝั่งเต็นท์หน่อยมันมีตรงเต็นท์นะดิ เป็น
โอเคโอเค ยังดีที่บอยเอาตัว skill เต็มมา มันยิงใคร
ยิงผมเลย โว้ยเอ้ยกูตายวะนี่
ปั๊มยาไปก่อน
เลือดหมดแล้วโห
F10 ซื้ออ้าวตาย
ปั๊มยาไป
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ข้าวยังเสีย
ยัง มันยิงผมอยู่เนี่ยแต่ตรงนี้มันมีคน ไม่รู้ไปแอบไหนละ
ที่ไหนฮะเลขสี่
ผมเกือบตายแป๊บนึงแป๊บนึง พกโคตรแรง
ไปอ่ะ
ไป เล่นสโลว์ผมหมดเลย ยาก็จะหมดแล้วด้วย ตีไปแล้วตีไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออยู่บนหอ
หลังผมมาวะ
<laughs> สู้เขาสู้เขา ไอ้บอยน้ำวิ่งหมด
ทำไมเขาชอบเอาพกลงมาวะ
แรงอะ คนจริง skill ไม่เต็มนี่เรียบร้อยแป๊บเดียวตาย ตอนนี้มันอยู่กันตรงไหนเนี่ย
อยู่ในตรงเต็นท์
ไป
ลัสดาเหรอ
ไม่รู้ปืนอะไร โอ้โห ซอมบี้มันเอาสุดเลยวะบอยจะตายซอมบี้
ไอ้สองตัวนั้นน่าจะยิงบอสนะ
ใช่อ่ะ
เออ
โอ้ยากระปุก5 อันเลย ถอดแม็กก่อน โอ้มันแม็กตกหมดเลย โอเค โอเคไป มายัง
มาแล้ว
ไม่รู้มันหอคอยมีอยู่เปล่านะ
ไม่รู้ว่าไม่น่าจะมีแล้วถ้าบอยยิงสองตัวนั้นไปอ่ะไอ้พวกนั้นมันยิงบอสอยู่
ไม่มันก็ต้องมีคนอีกดิเยอะนะ
เอ้ย
ประมาทไม่ได้หรอก
มีตัวบนหอตัวบอยมีตัวบนหอ เห็นแล้ว
ข้างบนสุดเลยใช่ไหม
เออบนสุดเลย
ไม่รู้ว่ามันดักชั้นไหนวะ
ระวัง
แต่ชั้นนี้มีกระเป๋าใหญ่ กระเป๋าอิตาลีเลย หุยได้กระเป๋าใหญ่อีกลูก
มันตายแล้วเหรอ
ตายตาย
ตัวมาข้างล่าง สองตัวบอย
รอขึ้นดักไว้ขึ้นดักไว้
ไม่มีปืนเฮียแล้ว
ไม่มีปืนเหรอ
ให้ผม ได้ปืนพกมาขอเอเค ลูกซองดีกว่าวะ
เอาปืนล่ะมีพวก MC อยู่
เก็บเลย
เล่นปืนอะไรลูกซองเนี่ยเอาไซก้านะ
ลูกซอง
ไซก้าด้านบนนี้อย่าเสี่ยงนะ อย่าเสี่ยงมาก
ไซก้าเหรอข้างบน
มีไซก้า AA ก็มี เอากระเป๋ามีแล้วเนาะ อยู่ชั้นไหน อยากได้รถไป safe zone อะ
ไล่โรยไล่เลยปะล่ะ
เมื่อไหร่ เคลียร์ผีหน่อยช่วยเคลียร์ผีหน่อย ฟันผีไม่ตายมีดมันพังปะวะ เก็บเลยเก็บเลยบอยเล็งแต่พวกปืนสตาร์แน็ก เก็บก่อนเนี่ยเอากระเป๋าใหญ่เนี่ยช่วยกันเก็บ เก็บยัง เทมิดีเทมิดี เก็บนะลองคนละ ยังอิ่มเลย
นี่มา มีตัวยิงอ่ะเดี๋ยวมา เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
เสียงตรงไหนอะตัวยิง เสียงมันอยู่ใกล้แต่บอยไม่เห็นตัว ใจเย็นซองไม่แรงนะ
โหตายบอย
บอยบอกแล้วซองมันไม่แรง
สองมันไม่แรงว่ะ ยิงแม่งเต็มๆยังไม่ตายเลย
รีบลงเลยรีบลงเลย
เหี้ย โอ้มันน่าจะไม่ได้ลูกซองเนาะ
ใช่ต้องเล่นปืนกล
แรง
ซองไม่ไหวหรอก บอยก็ไม่กล้าลงแล้วตอนนี้ปืนในตัวบอย1 2 3 4 5 6 7 8บอยไม่ดิดล็อกเล่นได้
บอยดิสเลยก็ได้
แต่บอยจะเล่นมุมมือตรงนี้ไง เดี๋ยวมันก็โดนผีลุม เดี๋ยวบอยดักให้ ตายแล้วเนี่ย ไม่ตายได้ไงวะ ตาย เดี๋ยวรถไปรับเดี๋ยวรถไปรับ
มันลงเกิดเต็มเลยเสียง
วิ่งวิ่งแยกๆออกมาดิ เดี๋ยวบอยรถไปรับ แป๊บเดียว อิ่มมันต้องอิ่มด้วยกันดิ จะอิ่มคนเดียวได้ไง
โปรเทคมันจะถึงตรงเนินนี่ไหมวะ
วิ่งมาวิ่งมา
ตัวมาแล้วนะ
โดนยิงเหรอ
ตายมันตาย
ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ของเหลือเยอะเลย
เติมน้ำ
ไปเอา
เฮ้ยไม่ไอ้ ไปเลย
ผีอะดิมันจะมาเยอะรีบวิ่งขึ้นเลยนะ อย่าเพิ่งนะต้องเอารถไปฝั่งนู้นฝั่งนี้เดี๋ยวมันมาเอารถไป เดี๋ยวเราไป safe zone เลย เอาวิ่งไปเลยลงลง ไปไป
แป๊บนึงที แป๊บแป๊บ
มันมีตัวมาแล้วนะ เคลียร์ผีได้ไหมนะบอยจะขึ้นไปยิงมัน
ได้
เคลียร์ผีไปนะ ผีข้างล่างเอาซองอะไรยิงผีไปก่อนบอยต้องไปตัดก่อน เดี๋ยวมันเข้าชิดมากมันมา เอาผีตบบอยจะตาย โอ้ซอมบี้ ยิงไม่ตาย กระสุนจะหมดแล้วนะ
กินเลยไหมล่ะ
เคลียร์ของหมดยังอะ
มันไม่มีอะไรเลย
เก็บพวกปืนสตาร์แน็กไว้ เกาะเอาไว้เล่น เอ้ยกระเป๋าใหญ่ ไปเถอะ ถือว่าอิ่มละ คนดูคลิปนี้ อิ่มจนกระเป๋าเต็มไปหมดแล้วนะ แล้วนั้นกระเป๋าเต็มไม่น่าเก็บพวกเกาะไปก็ได้
เดินลงเก็บไล่เก็บเกาะไปดีกว่า
เอาไว้เล่น
ไซก้าไม่มีความแรงเลย
มาอีกหนึ่ง เฮ้ยแล้วรถเราหายไปไหนอะ
หายเหรอ
เออบอยจอดรถไว้ไม่ใช่เหรอ
เออเอออยู่ข้างล่างไง
ไหนอะ
ทำไมผมมองเห็นนะ
ผมไม่เห็นรถ
เป็นบั๊กอะ
ลงไปขับรถได้ไหม
มันขึ้นไม่ได้บอยมันจะติดกุญแจ
ใช่เปล่าลองดิลองดิ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรไปเดี๋ยวบอยคุ้มให้ กด F5 ก็ได้ บอยไม่เห็นรถตอนเนี้ยบอยบัก ขึ้นได้ไหมลองขึ้น
ไม่ได้ F5 หรอ
F5
ไม่หายอ่ะ
เฮ้ยเอ้ย ตายปะน่ะ
กูมันจะตาย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผีมันจะไปไล่เยอะระวัง เดี๋ยวบอยยิงให้ วิ่งเข้าตึกเลย ขึ้นมาดิสดีกว่า ให้ผีมันอยู่คาใต้ตึกไว้ละวิ่งมาเดี๋ยวก็โดนตบเอง ไป นี่เถอะเก็บกระเป๋าใหญ่เอ้ากระเป๋าใหญ่หายไปไหนอะ
ไม่รู้
เนี่ย
ไม่เห็น
เอ้านี่บอยทิ้งให้ละ
บอยระวังนะ
ไปลงไปเก็บพวกกรงพวกเกาะให้หมดเลยเก็บไปเอี่ยมเลย พวกเกาะพวกกระเป๋ามันไม่มีน้ำหนักเก็บให้หมดเลยเดี๋ยวบอยคุมให้ เดี๋ยวบอยยิงตัดให้
เอาผมค้าง
ค้างเหรอ
บอยผมเด้งดิดแล้วมั้งน่ะ ออกมาเลยออกมาเลย
งั้นให้บอยดิดละ โอเคครับทุกคนไปแล้วครับผม ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคนดู ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับ ถือว่าอิ่มอ่ะอิ่มแบบกระเป๋าเต็มอ่ะ